สวัสดีชาวร็อกทุกคน
<laughs>
EP 2 แฮกเกอร์
รู้เลย
กับด่าน Train รถไฟแห่งความฝัน
กู report report ให้หมดเลย report
เฮ้ยมัน
ซื้อ
ไอ้
แปลว่าอะไร
ปืนอะไรเนี่ย
โป
วะกู translate ก่อน
ไอ้เฮียเกมเฮียนี้แม่งโประบาด
เนี่ยกูระเบิด
เกมอย่างกากอะไอสัตว์
มันรู้มึงจะย่องทำไมไอ้เหี้ย
โอ้
มึงบ้าปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันถามว่ามึงเปิดแล้วเหรอไอ้เหี้ยอย่างตึงไอ้เหี้ยฝั่งเราอ่ะ
ให้มึงอ่านออกเหรอให้มึงเก่งอย่างวะ
กูแปลไง translate ไอ้ควาย
อย่างตึงนี่คืออะไรฝั่งเราเปิดอ่ะ
ไม่หรอก
เอ้าไอสัตว์
เหมือนมันถามว่ามึงเปิดเหรอ
ทานสลิดโอ้รถ
มึง
ชัดเลย
บังไอ้เหี้ยนี่นั่งหาแม่มึงอะ นั่งหาแม่มึงไงไอ้เหี้ย
เจ๊ฆ่ามึงไงควาย
โอ้
บทชีวิต
อันนี้เล่นอะไรอ่ะถามหน่อยพี่เมียหรือว่าปกติอยู่แล้วพี่เมียไม่มี Train เป็นไงหลายสัตว์ไปที่ไหนก็เจอดิ
อืม
เอออยู่ที่ไหนก็เหมือนกันน่ะ
อ้าวอย่างน้อยก็ชัดเจนอ่ะอย่างน้อยก็ชัดเจนอ่ะไม่ใช่ขี้สงสัยแบบตาที่แล้วอ่ะไอ้ควาย
มึงดูมันถืออะไรอ่ะมึงดูดิ เหี้ยมันถือสเกล
เออ
มึงคอยดูเพื่อนกูมึงคอยดูเพื่อนกูมึง
ไอ้สัตว์
ตาม
โอ้มันใช่
คอยดูเพื่อน
เมื่อกี้ได้
แล้ว
กู
เก้า
มันใช่แล้ว
ตามเมื่อกี้ได้ 9 2 12นะตอนนี้จะได้
อืม
อุ้ย
เท่าไหร่
อุ้ย
เฮ้ยยิงแฮกได้อ๋อไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยใครยิงวะเอ้า
อุ้ย
ทะลุไอ้สัตว์
อุ้ย
โอ้แล้วมันเปิด
อุ้ย
ยิงทะลุแมปไอ้เหี้ย
เกมนี้โคตรกากอะโปรโคตรเยอะ
ตามเมื่อกี้ได้เก้า
เอ้ยแม่ถามว่า lucky shot เหรอนายยังตอบว่า yes ไอ้เหี้ยโคตรเกินตีน
เดี๋ยวหากำแพงหนาๆกันกูจะได้ไม่ตาย
มันบล็อกไอ้เหี้ยให้กูเดินไปดิ
หายไปไหนวะ
อุ้ย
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 เฮ้ย
เฮ้ยปืนสวยขอแผ่นลูกอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระสุนปริศนาไอ้เหี้ย
อุ้ย เฮ้ยกูหากำแพงหนาๆก่อน
หนาไม่พอว่ะกูบอกเลย
ไอ้เหี้ย
หากำแพงหนาๆก่อน
โอ้โห
เฮ้ยมึงเห็นตรงนู้นปะกูว่ากระสุนน่าจะมาจากทิศนู้นนะ
ไอ้เหี้ยกระสุนปริศนาไอ้สัตว์
เฮ้ยนั่งอยู่ตรงนี้ไหม
เฮียมันถามว่าซื้อที่ไหน
หมก
เฮ้ยมึงซื้อออฟมา5กระบอกเลยแล้วล็อกลองเลย
ได้เหรอวะ รอเลยรอเลย
มึงรอดูกระสุนปริศนา
เอาแล้วสโมกให้พ่อมึงยิงเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไหนโยนสโมก
โอ้
ไอ้เหี้ยจังคนแรกไอ้เหี้ย
ไหนมึงดูดิครับตา
มึงจะปาทำเหี้ยอะไร
มั่ว มั่วไอ้ควายมั่วไอ้เหี้ย
มันมีหลักฐานไอ้ควายเนี่ยมึงสโมกคนแรก
ไม่มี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 ไม่ใช่ชื่อกูไม่ใช่ชื่อกูกูชื่อพราม
เราต้องห้ามอยู่นิ่งถ้าเราอยู่นิ่งเราจะ โอ้ย
โดนไงก็โดน
นี่ได้หนึ่งศพ
อุ้ยเฮ้ยมึงว่าถ้าก้มมันยิงหัวเราไม่ได้ดิมันต้องติดตัวดิ
เฮ้ยกูยิงได้ทั้งสองตัวไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิ เหี้ยโคตรมั่วเลย
อุ้ย
เราก็ซื้อเนกีมาตั้งรับดิเฮ้ย
เฮ้ยไม่มีเหี้ยควายเอ้ย
เฮ้ย ความคิดเข้าท่าอ่ะเอาไปให้หมดเอาไปให้หมดเลยอ่ะ reloading reloading
รีโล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 
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ทำไมช่วงนี้มันแพร่หนักจังวะ
ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นโรคระบาดไงตอนเนี้ย
เก็บเอาข้างหน้าเก็บเอาข้างหน้าเออยิงต่อยิงต่อ เอาโยนทิ้งเลย
เฮ้ยมันเหลือคนเดียวเราไปฆ่ามันดีกว่าป่ะไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้นุ้งอย่าแพ้มันดิ
อุ้ย
เย้
จริงๆเราไม่ควรชนะนะซื้อไปอีกซื้อไปอีก เออ
ซื้อมาเยอะเลยเหี้ยเนี่ยปืน
เดี๋ยว reload เตรียม reload
เอ้า <laughs> ปืนมันลอยมันโดนยิง
เอ้ยมันอยู่ใต้ตีนมึงโยนปุ๊บยิงต่อได้เลย
อืม ตาแตกไม่พอหัวแตกด้วย
โอ้
อุ้ยออฟบูม
เฮ้ย
เฮ้ยออฟบูมเป็นตำนาน
ออกแอปเปิลไอ้เหี้ย
มันอาจจะเป็นแผนของวาวนะให้ใช้โปรแล้วก็แบนเต็มที่ โอ้
เอ้ยเรานี้กูไม่โดนโปรยิงตายเว้ย
เอาเอ้ยปืนทะลุมาจากไหนวะเหี้ย
ใจกูยังงงอยู่เลย กูรู้เลยตั้งแต่แรกอ่ะ
เฮ้ยแพ้ดี
มันในกูละแค่วันปุ๊บ จบเลย เอเมนเอเมนสุดท้ายเอเมนสุดท้าย
กระจอกไป
กู ทำให้มันโกรธ เออทำให้มันโกรธ
มันบีแล้ว
โอ้ ปลิว อืม อืม
เอเมนเหรอ
ใช่ กระสุนปริศนาเอ้ยทะลุไอ้เหี้ย
รู้ว่ายังโหดอ่ะ
แม่งเหมือนเล่นแบบโปรพีบีอ่ะแบบนั้นเลยอะ ถือว่าเป็นการจบคลิปนี้อย่างลงตัว
มึง เห็นแต้มมันไหมมันไม่ขึ้นแล้วนะแสดงว่าเล่นมาเยอะนะนี่ เพิ่งเช่าด้วย กดออกดิ
อย่าบอกนะว่าเจอ แฮกอีกรอบ
กดออกกดออกกดออก
ออกแล้วเลย
ออกก็ออกก็ออก
กดออกก็
มันมา
My God
โดนแบนปะ
ปาร์ตี้
ถือว่าเป็นการจบคลิปนะครับอี
มาดิ
easy easy
กรอบหนึ่ง